สวัสดีครับ ผม Traveller Freedom ทริปนี้ผมพาทุกท่านมาที่บาน่าฮิลล์เมืองดานัง ประเทศเวียดนาม สถานที่แห่งนี้คืออัครสถานแห่งการพักผ่อนและนันทนาการ โดยผมจะพาทุกคนเข้าไปในสวนสนุกแฟนตาซีพาร์ค ภายในแฟนตาซีพาร์คมีเครื่องเล่นมากมายครับ แต่ผมจะพาไปหมายหมุดลับที่นักท่องเที่ยวส่วนใหญ่ไม่ค่อยรู้จัก ที่นี่ก็คือพิพิธภัณฑ์หุ่นขี้ผึ้งบาน่าฮิลล์หรือ Bana Hills Wax Museum โดยจะมีค่าเข้าชม หนึ่งแสน ดองครับ ประเดิมเริ่มด้วย มิเชล ชูมาเกอร์ นักแข่งรถฟอร์มูล่าวันชาวฝรั่งเศส ตำแหน่งแชมป์โลกเจ็ดสมัยติดต่อกัน ต่อด้วยนักกอล์ฟมือหนึ่งของโลกชาวอเมริกัน เจ้าเสือไม้ไทเกอร์วูดส์ครับ มูฮัมหมัดอาลี สุดยอดตำนานนักมวยรุ่นเฮฟวีเวทชาวอเมริกัน ไหนๆก็ได้เจอกันแล้ว ขอซ้อมมือหน่อยนะครับ มาถึงสุดยอดนักฟุตบอลอันดับหนึ่งในดวงใจของใครหลายๆคน รวมถึงผมด้วย ลีโอเนล เมสซี่ครับ ส่วนนี้คือนักฟุตบอลที่หล่อที่สุดในโลก เดวิด เบคแฮม และภรรยาของเขา ต่อด้วยนักเทนนิสที่สวยที่สุดตลอดกาล มาเรีย ซาลาโบวา มาถึงไฮไลท์ส่วนตัวของผมเอง นักบาสอันดับหนึ่งในดวงใจตลอดกาล ไมเคิล จอร์แดน ยืนคู่กับโคบี้ ไบรอัน ไหนๆก็ได้เจอกับสองสุดยอดนักบาสอันดับหนึ่งของโลกแล้ว ผมขออนุญาตท้าดวลหน่อยนะครับ
Go. Big make by Bane. Gives him the gooseneck. Got to get back. Markkanen going long. Oh, blocked by Morant. A sensational skyscraper block. Jaren for three. Nearly banked it in.
Did you see? Look at this. That's amazing. With the left hand, again, making sure. Look at this. Top of the box. Had to avoid the backboard.
จากโซนนักกีฬาเราไปโซนนักร้องนักดนตรีกันบ้างครับ สองคนนี้ก็คือเอลตันจอห์นกับชากิล่าครับ ส่วนนักร้องผู้ยิ่งใหญ่ตลอดกาลต้องยกให้ราชาเพลงป๊อปไมเคิลแจ็คสันคนนี้เลย โซนภาพยนตร์ฮอลลีวูดพบกับขวัญใจกัปตันแจ็คสเปโร่ ปรมาจารย์ศิลปะการต่อสู้บรูซลี นักสู้สาวในดวงใจจางซี่ยี่ครับ นักแสดงตลกในตำนานมิสเตอร์บีน ขวัญใจรักร้าวเรือล่มลีโอนาร์โด ดิคาปิโอ หนุ่มหล่อแบรดพิตต์กับสาวสวยแองเจลิน่าโจลี หนุ่มล่ำวูฟเวอรีนฮิวจ์แจ็คแมน พบกับประธานาธิบดีสหรัฐโดนัลด์ทรัมป์กับเพื่อนซี้ของเขาบารักโอบามา นอกจากนี้ก็ยังมีดาราฮอลลีวูดอีกหลายคน รวมถึงยังมีหุ่นเหล็กไอรอนแมน นั่งรออย่างเท่ นี่คือหนุ่มมาดเซอร์ จอห์น ทราโวลตา ยกกันมาทั้งครอบครัวสำหรับราชวงศ์อังกฤษทั้งสามท่าน นักฟิสิกส์ผู้ยิ่งใหญ่ตลอดกาล อัลเบิร์ต ไอน์สไตน์ ปิดท้ายด้วยแม่ชีเทเรซา ช่วงท้ายจะเปิดเผยกรรมวิธีและขั้นตอนต่างๆ กว่าจะออกมาเป็นหุ่นขี้ผึ้งที่เราได้เห็นกันครับ ขอบคุณสำหรับการรับชม กดถูกใจ กดติดตามให้ด้วยนะครับผม สวัสดีครับ